อาหารเพื่อสุขภาพที่ต้องกินให้ได้ อันดับแปด ถั่วเหลือง รวมถึงเต้าหู้และน้ำเต้าหู้ อาหารนะคะที่ทำจากถั่วเหลืองนั้น อุดมไปด้วยกรดอะมิโน แคลเซียม เลซิทิน และสารฟลาโวนอยด์ที่ร่างกายต้องการ ช่วยให้เซลล์สมองเจริญเติบโต ลดคอเลสเตอรอล ป้องกันมะเร็ง ช่วยชะลอความแก่ เมื่อกินถั่วเหลืองที่มีวิตามิน กลุ่ม บี คู่กับอาหารจำพวกแป้ง เช่น มันเทศ ที่เปลี่ยนแป้งเป็นกลูโคส จะช่วยให้กลูโคสถูกเผาผลาญกลายเป็นพลังงานจนหมด ไม่ควรกินถั่วเหลืองที่มีกรดไฟติกคู่กับตับหรือเนื้อสัตว์ที่มีธาตุเหล็ก กรดไฟติกนะคะจะช่วยขัดขวางการดูดซึมธาตุเหล็กเข้าสู่ร่างกาย ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นโรคโลหิตจางค่ะ